ดังนั้นวันนี้เราก็มาเตรียมตัวความพร้อม ถ้าเกิดราคาน้ำมันมันพุ่งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะกระทบกระเทือนกับประเทศเรายังไง ใช่ไหมอันนี้สำคัญกว่าแล้วตอนนี้ จะตายหากันอยู่แล้วไอ้ชิบหาย กูไม่เดือดร้อนน้ำมันลิตรละร้อยกูก็เติมได้แต่ชาวบ้านจะเติมยังไงเศรษฐกิจชาติจะพังพินาศขนาดไหนใช่ไหมคนมีตังค์มันไม่เดือดร้อนหรอกแต่คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้คือคนยากจน ค่าแรงเขาวันละสามร้อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานน้ำมันลิตรละสามสิบ เติมร้อยหนึ่งเติมได้สามลิตรเหลือสิบบาทเอาไว้กินน้ำ แต่ถ้าน้ำมันลิตรละห้าสิบไอสัตว์ร้อยนึงเติมได้สองลิตรน้ำที่จะแดกก็ต้องแดกน้ำก๊อกเห็นไหม นี้นะเราจะพูดถึงประเทศไทยจะรอดได้ยังไงในภาวะวิกฤตพลังงาน ความจริงบ้านเราไม่ควรจะได้รับผลกระทบ ใช่ไหมเพราะเราก็มีน้ำมันของเราเองใช่ไหมครับ แต่เผอิญนะครับ เราไปส่งเสริมการลงทุน นะให้มีต่างชาติมาสัมปทาน ดังนั้นเมื่อมีสัมปทานมาส่งเสริมให้มีการตั้งโรงกลั่นในประเทศไทยครับ เราก็ต้องทำตามเงื่อนไขสัญญา ว่าราคาน้ำมันนี่นะขุดได้ในประเทศไทยเท่าไหร่ก็ช่างแม่งเถอะให้อิงราคาดูไบ ส่วนราคาน้ำมันสำเร็จรูปนี่ก็ให้อิงราคาโรงกลั่นสิงคโปร์ บวกค่าขนส่งบวกค่าอะไรครับเพื่ออะไร เพื่อจูงใจให้คนมาลงทุนไงครับ เข้าใจบ่นะประเทศเราเนี่ยครับนะภายใต้รัฐบาลนายประยุทธ์นี่นะครับนะ แปดปีนี้ นะครับเราไม่ได้มีการพัฒนาประเทศชาติอะไรเลยนะ วันนี้นะ เรา อิงต่างชาติ นะครับ ก็เลยทำให้เกิดวิกฤตตอนนี้พลังงานรัฐบาลนะครับ ที่ทำได้ทำอะไรรู้ไหมครับ บอกว่าให้ประชาชนช่วยกันประหยัด ไอ้สัตว์มึงพูดในเรื่องที่มึงเองยังทำไม่ได้นะ ถามดิว่า ใครมั่งว่าแม่งอยากจะใช้ตังค์อ่ะ ถ้ามันไม่จำเป็น ใช่ไหม ดังนั้นผมเห็นสิ่งที่รัฐบาลพูดมาตลอดคือขอให้ประชาชนช่วยกันประหยัด ประหยัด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  ใช้รถให้น้อยลงล้างแอร์ล้างเรื่องเนี่ยนะมันเพราะอะไรครับเพราะว่า วันนี้ค่าพลังงานมันแพง แต่ถามจริงรัฐบาลมึงไปไหนกันมากูเห็นพวกมึงใช้รถนำขบวนกันเป็นฝูง ชาวบ้านขับรถคนเดียวส่งลูกส่งเมียมึงให้เขารถรถใช้ รถยนต์ได้ยังไงนะเมื่อมันจำเป็น ยังไงเขาก็ต้องใช้ แต่คนที่ไม่จำเป็นนี่ว่ามึงไปไหนก็มึงจะขนไป เป็นฝูงฝูงมึงไปคนเดียวก็ได้ ใช่ไหมนั้นก่อนที่มึงจะบอกให้คนหนึ่งเขาประหยัดมึงประหยัดให้กูดูก่อน เออนะมึงยังทำไม่ได้งั้นอย่าพูดอย่าพูดในเรื่องที่ตัวเองก็ยังทำไม่ได้เพราะจะไม่มีใครเขาเชื่อ วันนี้วิกฤตพลังงานมันได้เห็นแล้วว่าถ้าเกิดเรายังอยู่ที่เดิมเนี่ยเราไปไม่รอดแน่ นะครับ เออ นะถ้า รัฐบาลส่งเสริม นะครับให้มีการทำโซลาร์เซลล์เนี่ย เราก็กลางวันนี่เราใช้พลังไฟจากโซลาร์เซลล์ แต่กลางคืนมันไม่มีแดดเราก็ไปใช้แก๊สใช้น้ำมันก็ได้มันก็ลดลงไปแต่นี่เราใช้กันทั้งวันทั้งคืนแบบนี้นะครับ ใช่ไหมครับ เออมันก็เลยทำให้เรากลางวันเนี่ยเราใช้แอร์กันมหาศาลนะนั้นถ้าเราใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยนะมันก็จะประหยัดได้เยอะเลย แล้วถ้าเกิดเราส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ มันก็ยิ่งทำให้เรา ประหยัดน้ำมันได้อีก ไม่ต้องมาให้ประชาชนประหยัดการใช้รถหรอกครับ ประชาชนก็ใช้ชีวิตกันตามปกตินะถ้ารัฐบาลมีกึ๋น เออใช่ไหมถ้ารัฐบาลมีกึ๋นเตรียมความพร้อมเนี่ยเราก็รู้ให้วันนี้วิกฤตพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราวันนี้นะในอดีตนะ โซลาร์เซลล์มันแพง แต่วันนี้มันถูกยังก็ขี้ แต่ทำไมเราไม่มีการส่งเสริมทำไมเราต้องเซ็นสัญญาผูกขาดกับบริษัทบางบริษัท นะครับ และให้ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินแล้วก็ก๊าซแล้วก็น้ำมันเพื่ออะไรครับ ทำไมไม่เปลี่ยนนะ ทำไมจะต้องเอื้อประโยชน์นะวันนี้ประชาชนจะใช้โซลาร์เซลล์ก็กีดกันใช่ไหมครับเพราะกลัวอะไรเพราะกลัวบริษัทเอกชนจะขาดทุน เห็นไหม ดูดิครับ อย่างเงี้ยเรามีรัฐบาลมากี่ครั้งเนี่ยไม่เคยนึกถึงผลประโยชน์ประชาชน แต่กลับให้ความสำคัญกับนายทุนนะไอ้นายทุนพวกนี้นะผมเชื่อเลยว่ามันก็สนับสนุนพรรคการเมืองนะพรรคการเมืองที่ไม่ค่อยกล้าแตะต้องมันไง มันนึงส่งรัฐมนตรีรัฐมนตรีมาดูแลคนนั้นเพราะมันกลัวจะไปแตะต้องผลประโยชน์ของมันครับ นะนั้นคุณประยุทธ์ครับ ยังไม่สายนะครับ ที่คุณจะต้องคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติ นะผมอยากให้เริ่มเลยครับ ส่งเสริมเลยครับวันนี้เรามีที่ดินมากมายมหาศาลครับ นะที่สามารถทำโซล่าฟาร์มได้ นะแล้วก็ไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมด้วย ลดภาวะเรือนกระจกด้วย นะครับแล้วประชาชนก็ได้ใช้ไฟฟ้าที่ราคาถูกลง นะครับวันนี้วิกฤตราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากเลยแต่ถ้าเรามีการเตรียมการสำรองไว้ต่อให้น้ำมันขึ้นไปเท่าไหร่มันก็ไม่กระทบมากมายขนาดนี้วันนี้เราพึ่งพิงพลังงานจากน้ำมันล้วนๆเนี่ย เราจะรอดได้ไงครับถ้าเกิดราคาน้ำมันมันขึ้นไปสองร้อย สามร้อยบาร์เรล ต่อบาร์เรลเนี่ย เราจะอยู่กันได้ยังไง วันนี้แค่ร้อยกว่าบาร์เรลเรายังโอดโอยขนาดนี้ใช่ไหมครับนั้นเราจำเป็นต้องลด การใช้ น้ำมันลงแล้วก็เพิ่มการใช้พลังงานทดแทน อย่างกรุงเทพมหานครนี่ครับ เรามีขยะปริมาณมหาศาลเราตั้งโรงงานชีวมวลเนี่ยนะครับ นะแล้วก็ให้เอกชนเนี่ยนะ เจ้าของ โรงงานเนี่ยนะชีวมวลเนี่ย มาเป็นคนจัดเก็บขยะ ผมว่ามันเก็บเก็บกันทั้งวันอ่ะ เพราะว่ามันต้องการเชื้อเพลิงใช่ไหมวันนี้เราต้องขนขยะไปทิ้งถึงสระบุรีไปถึงนครปฐม ขยะจากกรุงเทพนี่นะเราขนไปไกลกันนะคุณรู้ไหมครับ ถ้าเกิดเรามีโรงงานไฟฟ้าชีวมวลเนี่ย เราก็จะสามารถจัดเก็บขยะได้อย่างรวดเร็วมากเลยและขยะก็จะเป็นกลายเป็นสิ่งที่มีค่า เอกชนแม่งก็วิ่งใช่ไหมถ้ามีอยู่สี่มุมเมืองแย่งขยะกันสักให้สัมปทานไปเลยนะว่า โรงไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็เอาขยะมาเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยผมว่าเราจะลดปัญหาเรื่องขยะไปได้เยอะ แล้วก็ไม่ทำให้พี่น้องชาวต่างจังหวัดต้องเดือดร้อนด้วยนะครับ อันนี้อีกเรื่องที่ผมอยากกับ พูดให้ฟัง ผมเชื่อว่าภาวะ น้ำมันยังไงมันก็ไม่ลงง่ายๆหรอกครับแต่ถึงอนาคตข้างหน้าราคาน้ำมันมันลงครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรวันนี้เราปล่อยให้แสงแดดเนี่ยครับ ที่ออกกันทุกวันเนี่ยสูญสลายไปโดยที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมัน นะ ผมอยากให้ เราต้องหันมาใช้พลังงานทดแทน และควรจะส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้าได้แล้ว นะครับทำให้เป็นวาระแห่งชาติ วันนี้รัฐบาลต้องเร่งขยายสถานีชาร์จ ผมเชื่ออีกไม่นานแล้วครับ นะยังไงเราก็หนีไม่พ้นทำไมเราไม่รีบเตรียมการแต่เนิ่นๆทำไมต้องร้อยไฟลนตูด วันนี้ถ้าคนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นเราก็ใช้น้ำมันน้อยลงทันที ไม่ต้องประหยัดด้วย แสงแดดพลังงานจากแสงแดดยังไงมันก็ต้อง ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราได้พลังงานมาจากแสงแดดมันก็ไม่มีต้นทุนเลยมากมายนอกจากค่าอุปกรณ์ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันโคตรถูกแสนถูก ระยะเวลาคืนทุนก็แสนสั้น ถ้าเรารีบลงทุนตอนนี้นะอนาคตข้างหน้าเราจะสบายกว่านี้นะ อย่างน้อยก็สร้างงานสร้างอาชีพลดภาระค่าครองชีพประชาชนค่าไฟลง นะครับ ค่าเชื้อเพลิงลงค่าเดินทางลงค่าครองชีพประชาชนก็ลดลง คิดอะไรแบบนี้บ้างสิครับในเชิงที่มันเฮ้ยวันนี้วิกฤตเนี่ยมันก็มีโอกาส เออนะ วันนี้ถ้าเกิดเราแค่เอาตรงนี้เอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอาข้อได้เปรียบประเทศไทยเนี่ยมาใช้เนี่ย เราสร้างงานสร้างอาชีพได้มากมายเราสามารถลดภาระค่าครองชีพประชาชนได้มากมายมหาศาลนะครับ เออ